อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้คุณครูจะมานะครับทบทวนนะครับ ของวันอังคารนะครับคุณครูได้สอนไปสิบหกอายะห์ในซูเราะห์อันนะบะนะครับเผื่อนะครับนักเรียนน้องๆนะครับที่อ่านไม่ได้ไม่ค่อยคล่องนะครับนะให้ฝึกไปนะครับตามเสียงของคุณครูนะครับวันนี้คุณครูจะ อ่านสักห้าอายะห์ก่อนนะนะครับพรุ่งนี้คุณครูจะส่งอีกสามอายะห์ นะครับ นะจนกว่าจะครบสิบหกอายะห์ฝึกวันละน้อยนะครับฝึกวันละนิดเดี๋ยวเราก็คล่องเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับทุกครั้งที่อ่านอัลกุรอานนะครับให้อ่านตะอาวุซนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อ่ะทีนี้สังเกตการทำเครื่องหมายก่อนนะครับ นักเรียนเห็น วงกลมสีแดงไหมครับข้างบนนะครับ นะ หมายถึงการทำเครื่องหมายบนมีมตัชดีดนะครับมีมตัชดีด และก็นูนนะครับนูนตัชดีดนะครับนูนตัชดีดตัวนี้นะครับ ให้ทำเครื่องหมายวงกลมเอาไว้ นะหมายถึงการอ่านหน่วงเสียงนะครับเครื่องหมายวงกลมสีแดงนี้นะครับ อัมมา อัมนะครับหน่วงเสียงสามจังหวะในการนับนิ้วนะครับดูนิ้วมือกูนะครับ อัม มา อ่ะตัวที่สองนะครับมายาตา มายาตา นะครับมายาตาหนึ่งจังหวะนะครับไม่อ่านเสียงยาวมายาตา อัม มายาตา อัม มายาตา ตัวซีนนี้นะครับมี มัดยาวนะครับหกฮารอกะ ซา นับไปครบหกนะครับซา นะครับ อัม มายาตาซา อาลูนนะครับการหยุดด้วยกับ มัดยาวเหมือนกันอาลูนา เวลาหยุดอ่านว่าอาลูน อ่ะนะครับให้หยุดที่เสียงนูนนวลนี้ก็จะไม่มีสระหน้าอีกแล้วนะครับมีแค่เสียงนูนนะ และก็มันไม่ใช่นูนสุกูลมาโดยกำเนิดนะครับดังนั้นจึงไม่มีตัวเลขนะครับบนนูนตัวนี้ไม่เกี่ยวกับห้าข้อนั้นนะครับเพราะนูนเดิมๆมันมีสระอยู่แล้วมันอ่านสุกูลก็ต่อเมื่อมันอ่านหยุดเมื่อหยุดแล้วก็จบ นะครับเราไม่ได้อ่านต่อ จึงไม่เกี่ยวกับฮุกุมห้าที่เราเรียนกันนะครับมันไม่ใช่อิดมันไม่ใช่อิสฮาดนะครับมันไม่ใช่เพราะมันไม่มีสุกูนมันมีสระนะครับอัมมายะตะซาอาลูน อ้าวลองอ่านพร้อมครูครับลูก อัม มายะตะซาอาลูน อายะต่อไปนะครับ อานิน เห็นไหมครับเครื่องหมายหน่วงเสียงอยู่ข้างบนครับนูนตัชดีดนะครับนูนมีตัชดีด อานิน อีกครั้งครับอานิน อ่า นาบา อิลนะครับนี่อีนะครับอีมีลามสุกูลอิล นาบาอิล นาบาอิล อานิน นาบาอิล อานิน นาบาอิล อา อา อานะครับตัวไอน์นะครับออกเสียงกลางลำคอ อานิน นาบาอิลอาซีม อาซีม อีกครั้งนะอานิน นาบาอิลอาซีม เสียงมีมนะครับหยุดด้วยเสียงมีมคือปิดปากนะครับ อีกครั้งนะครับอ่านตามครูนะครับลูก อานิน นาบาอิลอาซีม ต่อไปนะครับทบทวน อัม มายะตะซาอาลูน อานิน นาบาอิลอาซีม ต่อไปนะครับ เห็นไหมครับบนอาลิฟตัวนี้หรือว่าฮัมซานั้นนะครับฮัมซาวะซอนั้นมันไม่มีสระนะครับ ให้ใส่ฟัตฮะนะครับ อัลลซีนะครับจำไว้นะครับคำนี้อ่านเหมือนกันทุกตัวเลยในอัลกุรอาน อัลลซีเสียงยาวสองนะ อัลลซี ฮุม ฮุมาฮุมีฮุมูฮุม ฟี ฮี ฟีฮี มุขมุคอมุคีมุคูมุขไอที่จุดเดียวตรงนี้นะครับตัวคอนะครับมันไม่ใช่ตัวนูนนะครับ มุขมุคอมุคีมุคูมุขมุข ตาลีฟูน มุขตาลีฟูน อัลลซีฮุมฟีฮิมุคตาลิฟูนจังหวะเสียงสั้นนะครับให้อ่านต่อเนื่องกับตัวด้านหลังเลยฮิมุคตาลิฟูนอีกครั้งลูกครับ อัลลซีฮุมฟีฮิมุคตาลิฟูน อ้าวอ่านพร้อมครูเลยครับ อัลลซีฮุมฟีฮิมุคตาลิฟูนอ้าวกลับมาอ่านอายะที่หนึ่ง อัมมายะตะซาอะลูน อานิน นะบะอิลอาซีม อัลลซีฮุมฟีฮิมุคตาลิฟูน กัลลาเสียงยาวนะครับลูกตรงนี้กัลลา ซายะ ซายะ กัลลาซายะตัวซีครับออกลมนิดนึงนะครับ ซายะ กัลลาซายะลามูนอีกครั้งครับลูกกัลลาซายะลามูน ซุมมานะครับมีมีมตัชดีดอยู่ให้หน่วงเสียง ซุม มา ซุม มากัลลาอีกครั้งครับลูก ซุม มากัลลา ซายะลามูน ซุม มากัลลาซายะลามูนอ่ะทีนี้นะครับมาอ่าน ตั้งแต่อายะที่หนึ่งเลย อัม มายะตะซา อะลูน อัม มายะตะซา อะลูน อัม มายะตะซา อะลูน อานิน นะบะอิลอาซีม อานิน นะบะอิลอาซีม อานิน นะบะอิลอา العظيم อานินนบะอิลอาซีม อัลลซีฮุมฟีฮิมุคตะลิฟูน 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 กัลลาซะยะละมูน กัลลาซะยะละมูน ซุมมะกัลลาซะยะละมูน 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 อ่ะอีกครั้งนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัมมะยะตะซาอะลูน อานินนบะอิลอาซีม อัลลซีฮุมฟีฮิมุคตะลิฟูน กัลลาซะยะละมูน ซุมมะกัลลาซะยะละมูน ศอดะกัลลอฮุลอาซีม